เอลซ่าเนี่ยอยากจะเป็นหมอมาตั้งแต่เด็กแล้ว จนเธอเรียนจบแล้วก็ได้ใบประกาศมา เย้ จะได้เป็นหมอแล้วสินะ เอลซ่าสมัครเป็นหมอที่โรงพยาบาลในเมืองเอลันเดล แล้วเธอก็ได้กลายเป็นคุณหมอที่เก่งที่สุดเลย ไง ฉันมาตัดชุดหน่อยนะเอาได้เลย วัดเสื้อก่อนนะ ตัดเสื้อกาวเลย ตัดออกมา3 ชิ้น ว้าว เสื้อกาวลายหิมะเสร็จแล้ว ลองใส่เสื้อดู อย่าลืมใส่กระเป๋าแล้วก็กระดุม จากนั้นก็ใส่รายละเอียดลงไปเลย แล้วก็ใส่หมวกที่มีลายเกล็ดหิมะลงไป และตรงป้ายชื่อก็จะเขียนว่าด็อกเตอร์เอลซ่า ว้าว เอลซ่า ห้องทำงานสวยจังแย่จังเลย ฉันรู้สึกป่วย ขอตรวจปอดหน่อยก็แล้วกันนะ โอ้ได้ยินเสียงอะไรด้วย งั้นขอสั่งให้กินวิตามินก็แล้วกันนะ แล้วเธอจะดีขึ้นเองจะโอลาฟ โอ้โห นี่อะไรเหรอเอลซ่า อันนี้จะใบสั่งยา ขอย้ำหน่อยว่าห้ามกินเกินที่สั่งนะเข้าใจเปล่า โอเคครับ แต่ว่าขอขนมไปกินหน่อยก็แล้วกันนะ หายเร็วๆนะ เอ๊ะ ดินเบาเนี่ยจะกลายเป็นอะไรเหรอ เราจะต้องมีเครื่องวัดไข้ ท้ายเป็นสีนีออนเลย แต่ว่าต้องใช้อันเล็กๆอ่ะ ขอบใจ ดีขึ้นเยอะเลย ฉันน้ำมูกไหลใหญ่เลย ลองใช้ด้วยทิชชู่สิจ๊ะเช็ดแรงเกินไปหรือเปล่า ดูสิใต้จมูกเจ็บไปหมดเลย ขอวัดไข้หน่อยนะ
Okay.
ขอดูหน่อย เธอมีไข้สูงเลยนี่นะ อุณหภูมิร่างกายเหมือนกับคนเลย โอ้ไม่ ฉันละลายแล้วเหมือนหัวจังอ่ะ นี่ใจเย็นๆก่อนนะ ฉันรู้ว่าต้องทำอะไร เธอนอนตรงนี้ก่อนนะ อย่าขยับนะรู้ไหม หิมะจะช่วยเธอเอง ทุกอย่างจะดีขึ้นเองจ้ะโอ้หิมะละลายแล้ว แบบนี้คงจะต้องใช้อะไรที่แรงกว่านั้นแล้วล่ะ เดี๋ยวมานะ เราจะตัดผ้าแบบนี้แล้วก็เย็บเลย ทำหิมะด้วยเกล็ดหิมะปลอม แล้วก็ติดสายจากหูฟังเก่าๆ นี่คือแผ่นความเย็น เราจะต้องใช้แผ่นความเย็นนะ โอลาฟยังอยู่หรือเปล่า โอเค ฉันจะใส่หิมะเข้าไปนะ โอเค ใจเย็นๆนะ เดี๋ยวก็ดีขึ้นเอง เอาละได้เวลาพลิกตัวแล้ว
Okay.
<laughs> อุณหภูมิลดลงแล้ว ตอนนี้เจ้า snowman น้อยก็หายป่วยแล้ว แถมหวัดก็หายไปด้วย เย้ได้ผลดีจังเลยเธอเก่งมากโอ้ขอบคุณนะครับคุณหมอ และเจ้ากล่องนี้จะกลายเป็นกล่องเอ็กซเรย์ ประกอบด้านบนเลย จากนั้นก็ทำเสาด้านบน เจ้าตัวต่อพวกนี้จะมาทำเป็นส่วนของเครื่องเอ็กซเรย์ ติดหน้าจอแล้วก็ปุ่มกด มาเอ็กซเรย์กัน โอ้โห วันนี้คนแก่มาหาหมอเยอะเลย ใครต่อคะเชิญเข้ามาเลย ฉันก่อน เฮ้ย คนหนุ่มสมัยนี้ไม่รู้จักการต่อแถวหรือไงอ่ะอ๋อฉันมาแล้วฉันต้องเข้าห้องนี้หรือเปล่า ต้องเอาหลอดนี่ไปไว้ที่ไหนอ่ะหลอดนี่เอาไว้อีกห้องหนึ่งค่ะ ที่นี่เอาไว้เอ็กซเรย์นะอ๋อโทษทีก็ว่ามาถึงแล้วก็เอ็กซเรย์ซะหน่อยเป็นไรไป ได้เลยค่ะเชิญนอนเลย หายใจเข้าลึกๆนะคะ เอาละได้แล้ว โอลาฟเขาสุขภาพดีนะ ภาพเอ็กซเรย์ดูหล่อจังเลย เราจะมาทำหน้ากากออกซิเจนจากหลอดพลาสติก ใส่ลูกปัดแล้วก็ริบบิ้น จากนั้นก็เขียนสัญลักษณ์ออกซิเจน หายใจเข้าลึกๆนะ ลูกฉันน่ะอยู่ๆก็เหนื่อยขึ้นมาค่ะ ไม่เป็นไรจ้ะเดี๋ยวฉันตรวจให้ละเอียดเลยนะ โอ้ สงสัยจะต้องพ่นออกซิเจนแล้วล่ะค่ะลองสูดหายใจเข้าลึกๆนะจ๊ะ เห็นไหมไม่น่ากลัวเลยใช่ไหม อ๋อตอนนี้ดูดีขึ้นแล้ว นี่จ้าวิตามิน candy สายแล้วโฟมจะกลายเป็นชิ้นเล็กๆ snowman น้อยระบายสีให้ด้วยเหรอ และต่อไปสายรัดจากเวโคร
Hi.
สวัสดีค่ะให้ช่วยอะไรคะ อยากจะให้วัดความดันสักหน่อยได้ค่ะเชิญเลยนะคะเดี๋ยวฉันจะวัดความดันให้ ความดันสูงแบบนี้ไม่ต้องขี่จรวดเลยนะคะ <laughs> สงสัยจะต้องไปเที่ยวนอกโลกแล้วสิแต่ฉันรวยพอขอซื้อตั๋วหน่อยได้ไหมคุณยายจะไปเที่ยวนอกโลกได้นะจะต้องมีสุขภาพที่แข็งแรงนะ นี่ดูสิความดันฉันก็โอเคนะ โอเค เชิญเลยครับ ขอบคุณนะ มาระบายสีกัน แน่นอนจะต้องเป็นรูปภาพในฤดูหนาว ติดที่จับเลย แล้วก็ระบายสีเงิน เดี๋ยวจะเปิดเทอมแล้วนะ ไปวัดค่าสายตากันหน่อยไหมอ่ะเชิญนั่งเลยจ้ะ
Okay.
จะเจ็บไหมอ่ะ ไม่เลยจ้ะ เอาละคุณหมอจะชี้สัญลักษณ์นะ จากนั้นหนูก็อธิบายว่าเห็นอะไร มีมนุษย์หิมะกี่ตัวจ๊ะ หนูเห็นสองนะ <laughs> มีตัวเดียวจ้ะ งั้นคุณหมอจะสั่งให้ทำแว่นตาเลยนะ ไม่เป็นไรนะ กรอบสีม่วงนี้สวยจะตายไป เราจะตัดไม้ออกเลย แล้วก็ตัดให้สั้นลงแบบนี้ ระบายด้วยสีชมพู แล้วติดลูกปัดตรงกลาง ติดที่รองให้นุ่มเลย ทีเนี้ยจะได้เดินง่ายๆไง ถ้าเกิดว่าเจ็บขาแล้วก็ต้องใช้ไม้ค้ำนะจ๊ะ นี่เธอสอนเล่นสเก็ตหน่อยสิ <laughs> สนุกดีอะ เอาเลยเธอทำได้ไปเลยไป <laughs> โอ้ไม่ หิมะโดนฉันเต็มๆเลยอะ โอ๊ยเจ็บอ่ะ เอลซ่ามาทันทีเลยอะ สายด่วนกู้ภัยมาแล้วจ้ะ เจ็บตรงไหนขาเหรอ โอเคแล้วแบบนี้ล่ะ สงสัยจะต้องใช้ไม้ค้ำแล้วล่ะ
Thank you.
มันก็ดูดีนะคะ ใช่ ดีไซน์ดีมากด้วยนะ อีกแป๊บเดียวก็จะได้กลับมาเล่นไอซ์สเก็ตแล้วล่ะ เราจะมาทำที่พันแผลแสนหรูหรา เราจะใส่ผ้าพันแผลลงไปในขวดโหล โอ้โห นี่จะแพงไปไหนกันล่ะเนี่ย เสร็จแล้ว คุณหนูสุดไฮโซเรเชลกำลังถ่าย TikTok อยู่ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะ ถ้าเกิดว่าอยากจะเห็นอะไรรวยๆแล้วก็ เดี๋ยวจะมา show off ใหม่ครั้งหน้า อยากจะรู้ไหมว่าฉันเล่นกีตาร์เป็นหรือเปล่า อ๋อสกูตเตอร์ <laughs> ขี่ดีกว่า ด็อกเตอร์เอลซ่ามาถึงแล้วจ้ะ มาขอหมอตรวจหน่อย
Ouch!
อ๋อ หนูกลัวเข็มอ่ะไม่ฉันแค่จะพันแผลเธอ คือหนูอยากได้อะไรแพงๆได้เลยจ้ะ นี่ไง เราจะพันแผลที่แขนของเธอนะ ครั้งหน้าก็ระวังไว้ด้วยนะ
Bye.
คุณหมอวันนี้จะทำอะไรเอ่ย พลาสเตอร์ยาเหรอ ง่ายนิดเดียว เราจะติดไว้ที่เทปสองหน้า พอติดแล้วอาการก็จะดีขึ้นเลยล่ะ มาเล่นสเก็ตดีกว่า ใครบอกว่าฉันเล่นสเก็ตบอร์ดไม่เป็น ว้าวว้าวโอ๊ย เอ้าดูเหมือนจะเป็นแผลเล็กน้อยนะจ๊ะ หนูน้อยไม่ต้องเป็นห่วงนะอยากจะใช้เทปสีไหนดีเลือกได้เลยหนูอยากได้อันเนี้ย ขอบคุณค่ะ สีพาสเตอร์ยากับสเก็ตบอร์ดเนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลย แป๊บเดียวก็หายแล้วไม่ทันรู้ตัวเลยล่ะ อ้าวหวัดดีโอลาฟ หายป่วยแล้วเหรอ ดีจังเลยที่หายป่วยเร็วขนาดเนี้ย <laughs> นี่คุณ snowman ใส่รองเท้ารุ่นอะไรอ่ะ เอ้า ฉันลืมถอดออกนะมันเป็นถุงพลาสติกขอบใจ ลืมไปได้ไงเนี่ย โอลาฟยังอยู่ข้างบนนู่นน่ะ <laughs> ลืมเอาออกจนได้ อย่าลืมนับนะว่าเจ้า snowman ปรากฏตัวกี่ครั้ง คอมเมนต์คำตอบไว้ด้านล่างได้เลย